สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการวิเคราะห์ ราคาทองคำวันนี้ ช่วงเช้าครับ ประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบโมงนิดๆนะครับตอนนี้มีการประกาศราคาไปทั้งหมดสองครั้งด้วยกันนะครับ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาขายออกล่าสุด สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท ราคารับซื้อคืนอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทครับ ในขณะที่ราคาทองรูปพรรณ ขายออกนะครับบาทละ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท รับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทครับ มาดูราคาย้อนหลังนะครับเปิดตอนแรก สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทสำหรับราคาทองคำแท่งครับคือเท่าเดิมกับเมื่อวานไม่เปลี่ยนแปลง นะครับทองโลกก็ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ค่าเงินบาท สามสิบเอ็ดบาทหกสิบ สตางค์รูปพรรณ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ก็เรียกว่าแทบจะเท่าเดิมทุกอย่าง ค่าเงินบาทนิ่งๆต่อมาในครั้งที่สอง แต่ทองโลกปรับตัวขึ้นเล็กน้อยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาสมาคมเลยตัดสินใจปรับ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทก็ เรียกได้ว่าเคลื่อนไหวกันในวันนี้ค่อนข้างจะมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ฟังครับ เกิดอะไรขึ้นในช่วงนะครับเช้าที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าจริงๆเนี่ยถ้าเรามาดูราคาทองคำแท่งออนไลน์นะ ตั้งแต่หกโมงที่เราเจอกันเมื่อตอนเช้านะครับเจ็ดโมงตลอดเป็นต้นมาเนี่ยทองตอนนั้นเนี่ยอยู่แถวแถว หนึ่งพันแปดร้อย แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง นะครับแล้วก็ขึ้น แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า มานะครับแม้จะลงไม่ถึงนะครับเมื่อคืนมาเป็นคืนก่อนหน้านะครับแต่เมื่อคืนก็ย่อลงมาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า คือลงมาย่อตั้งแต่ลึกๆแล้วพอตลาดบ้านเราเปิดคุณผู้ชม แล้วตลาดสิงคโปร์เปิดเนี่ยมันมีแรงไล่ซื้อกลับเข้ามาทันที ล่าสุดทองคำแท่งออนไลน์ออสซิลิสนะครับมาดู Gold Spot นิดนึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ ถ้ามาเป็นทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาขายออกล่าสุด สองหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบสอง บาทครับ ในขณะที่ราคารับซื้อคืนอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสอง บาท ส่วนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ราคาขายออกบาทละ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยแปด บาท ราคารับซื้อคืนอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบสาม บาทครับ ถ้ามาดูราคาเอามาตลอดตั้งแต่ตีสามจนถึงหกโมงเช้าก็จะเห็นดังรูปนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า นั่นแหละที่ชิงกันซื้อตอนเช้า แล้วปรากฏว่าไล่แล้วขึ้นมาเลยครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ทะลุมา วันนั้นเนี่ยเป้าเดิมของเขาที่ เคยไปทำจุดสูงสุดไว้เมื่อคืนสองครั้ง ทำยังไงขึ้นยังไงคลิปเมื่อเช้าเรียนคุณผู้ชมไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ไปต่อแบบกระชับกระชับ เพื่อการลงทุนการ trading ในกรอบประมาณสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงในรอบบ่ายนะครับแนวต้านต่อไปอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญครับเที่ยงถึงบ่ายและจวดจวบประจบถึงเย็นเนี่ยตลาดยุโรปเปิดเพราะฉะนั้นตัวนี้ ตอนนี้นะครับเตรียมตัวดีๆ ทองปรับตัวขึ้นมาแน่นอนครับจุดที่น่าสนใจในวันนี้ณราคาล่าสุดคือค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์หลุดลงมาแล้วนะครับ เก้าสิบสามจุดแปด ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าบาทเนี่ยค่อยๆทยอยแข็งครับไม่ได้แข็งแบบว่าสักอาทิตย์ที่แล้วที่แบบว่า sensitive เหลือเกิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนบาทรีบแข็งต้องบอกอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลไปเรื่อยๆ คือถ้าในใจนะครับของผมเองเนี่ยผมก็ต้องแอบเชียร์ให้ค่าเงินบาทเนี่ยจะแข็งก็แข็งช้าๆ จะอ่อนก็รีบอ่อนครับเพราะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี เรากำลังจะต้องเร่งภาคการผลิตในประเทศและก็ต้องเร่งดึงดูดนะครับภาคส่งออกและดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามา เพราะฉะนั้นค่าเงินบาทที่อ่อน นะครับค่าเงินบาทที่อ่อนเนี่ยก็เป็นแบบว่าแรงจูงใจให้นักท่องเที่ยวเนี่ยที่กำลังจะเปิดประเทศเนี่ยนะครับให้กลับมาคือดึงเม็ดเงินเข้ามาเพื่อช่วยเหลือธุรกิจไทยนั่นแหละครับ ในความรู้สึกก็บอกตรงๆว่าเชียร์ให้อ่อนเลยครับแบบ bias ให้อ่อนเยอะๆ ภาคส่งออกจะได้มีกำไรเยอะขึ้นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็ได้ใช้เม็ดเงินให้สะพัด นะเกิดการฟื้นฟูนะครับเศรษฐกิจในประเทศเยอะขึ้น แต่ถ้ามาดูในการวิเคราะห์ก็ต้องให้แนวรับแนวต้านไว้เหมือนเดิมนะครับให้ bias ไม่ได้นะครับแนวรับแนวต้านเนี่ยสามสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ครับเป็นแนวรับนะครับกับสามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ครับว่ากันตามเนื้อผ้าเลยจะจะตรงนี้นะครับ และเผลอๆระวังนิดหนึ่งถ้ายูเอสดอลลาร์อ่อนค่าต่อบาทก็จะแบบว่าถ้า sensitive และปรับตัวแรงๆก็ แนวรับที่สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์อาจจะขยายมาถึง สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบห้าสตางค์ได้ครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงสำหรับใครที่ดูเงินบาทแล้วก็จำเป็นจะต้อง ค้าขายเกี่ยวกับค่าเงินบาทนะครับ ทีนี้สรุปเมื่อเช้าตั้งแต่หกโมงจนถึงประมาณสิบโมงที่ผ่านมาสี่ชั่วโมงเช้าเกิดอะไรขึ้น ค่าเงินบาทค่อนข้างจะไม่เซนซิทีฟนะครับในขณะที่ยูเอสดอลลาร์ อ่อนค่าลงเป็นสาเหตุให้มีการไล่ซื้อทองคำขึ้นมาต่อ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเมื่อเช้าสรุปไปเรียบร้อยแล้วข่าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องถ้ามาพูดอีกคือเยื่นเยอะยืดเยื้อถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเด็ดๆมาเลยมีอะไรที่อัปเดตเนี่ยนน่าจะว่ามุมนี้กันดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นไปดูที่เว็บข่าวแล้วนะครับที่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเร็วสุดน่าจะเป็นข่าวนี้ ยู เอส ดอลลาร์เจอแรงเทขายครับเขาพาดหัวมานะครับ on stimulus hope นะครับก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อไหร่แม้จะไม่มีเงินไม่พิมพ์เงินเพิ่มในช่วงนี้แต่นะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือความหวังในการกระตุ้นเศรษฐกิจมันส่งผลต่อค่าเงินเฟ้อครับประเทศไหนทำประเทศเงินประเทศนั้นเงินเฟ้อ นี่คือเป็นธีมหรืออารมณ์ตลาดในช่วง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ที่ผ่านมา โอเคไหมครับ ทีนี้นะครับเขาก็อัปเดตให้เราเรียบร้อยนะครับ ว่าตอนนี้คุณสตีเฟนมนูชินในข่าวนี้นะ กับคุณแนนซี่โลเปสเนี่ยตอนนี้เนี่ยแม้มัน delay นะ แต่ก็ make a lot of progress ก็คือมีความคืบหน้าในหลาย ๆ ประเด็น เขาก็ทิ้งท้ายมาแล้วกันนะครับสำหรับในการรอคอยที่ยาวนานกับร่างกฎหมายนะครับ ที่ว่าเยียวยา นะครับผลกระทบจากเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า ถ้าเราติดตามข่าวมาโดยตลอดเนี่ยมันคือ delay ครับมันตกลงกันไม่ได้ เพราะก้อนที่เอามากระตุ้นเศรษฐกิจมันใหญ่เกิน และตกลงกันไม่ได้ในจำนวนเงินที่จะไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน จริงๆ ถ้าช่วงนี้ไม่ได้ช่วงเกี่ยวกับหน้าการเลือกตั้งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามมาโดยตลอดก็น่าจะเข้าใจนะครับ ว่าน่าจะผ่านไปนานแล้วเผอิญตอนนี้มันเป็นช่วงเกี่ยวกับ หน้าเลือกตั้งพอดีอีกไม่กี่อาทิตย์อีก เรียกได้ว่าไม่ถึงเดือนแล้วแหละใกล้เต็มทีเนี่ยนะครับเพราะเขาเลือกกันหกตุลาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคไหน นะครับเอาเงินไป แจกจ่ายใช้สอยช่วยเหลือประชาชนได้มากที่สุดเนี่ยกระจายสู่ฐานเสียงมากที่สุดก็มีโอกาสที่จะพลิกชนะได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาระวัง ระวังอะไรระวังฝั่งตรงข้ามนี่แหละจะใช้เงินที่แบบว่า ใช้เงินไปมีวาระซ่อนเร้นในการเลือกตั้งหาเสียงก็เลยยื้อยุดฉุดดึงกันอยู่ นั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับที่ต้องบอกไว้ว่ามีความคืบหน้านั่นแหละนะครับ ประเด็นที่สองก็สรุปมาให้เรียบร้อยนะครับนะครับก็เขาบอกว่าหุ้นที่ขึ้น นะครับแล้วก็ตัวเลข แรงงานที่แข็งแกร่งมันทำให้ยูเอสดอลลาร์ลงฮะ เก้าสิบสามจุดหกหกสี่ ก็แน่นอนครับหลุดนะครับแนวรับ เก้าสิบสามจุดแปด นะฮะ อันเนี้ย เก้าสิบสามจุดแปด และถามว่าทำไมถึงหลุดก็ตอนนี้เกิดความล่าช้าในประเด็นที่หนึ่งเห็นไหมครับเขายังคุยกันไม่จบ ยังไม่รู้ว่าจะผ่านร่างหรือเปล่าแต่เบื้องต้นเนี่ยตัวเลขที่แข็งแกร่งพาหุ้นขึ้นหุ้นขึ้นยูเอสดอลลาร์อ่อนลงก่อน นั่นคือประเด็นภายในปัจจัยภายในที่ทำให้ยูเอสดอลลาร์อ่อนค่าลงและทำให้ทองขึ้น ประเด็นต่อมาเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะครับเป็น น่าจะเป็นสื่อนี้สื่อนอกสื่อเดียวที่เล่นเรื่องนี้อยู่นะครับสื่อในบ้านเราเนี่ยตอนนี้อาจจะกำลัง กำลังเตรียมตัวนำเสนออยู่เพราะว่า ผมผ่านไปเห็นแล้วยังไม่มีสื่อไหนนำเสนอนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับผมอาจจะหลุดก็ได้เพราะผมดูสื่อบ้านเราไม่ค่อยเยอะนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ gain in the อ่า gain in the euro overnight เนี่ย were also mute ก็คือ อ่าค่าเงินยูโรเนี่ยที่มีกำไรอยู่ดีๆเนี่ยขึ้นมาอยู่ดีๆเนี่ยหยุดไปเลย เห็นไหมฮะหลังจากที่นะครับประธานธนาคารกลางแห่งชาติยุโรปคุณคริสตินลากาดเนี่ยเตรียมจะ overhaul คือยกเครื่องใหม่หมดเลยครับ เกี่ยวกับกลยุทธ์นะครับที่จะพูดถึงอัตราเงินเฟ้อตัวนี้สำคัญมากครับ ปัจจัยที่สองก่อนนะ ตัวนี้เป็นปัจจัยที่สามแล้วครับที่เข้ามาแบบใหม่ๆสดๆเลยครับ นะถามว่าทำไม อธิบายเรื่องเดิมตอนนี้กระสุนของธนาคารกลางแห่งชาติต่างๆทั่วโลกร่วมหมดแล้วฮะกระตุ้นเศรษฐกิจลดดอกเบี้ยกันไม่ลดยังไงแล้ว กระตุ้นก็จะไม่รู้กระตุ้นยังไงแล้วทำไปมากกว่านี้เกิดอะไรขึ้นเงินเฟ้อ ก็ต้องมาใช้ไม้ตายหรือกลยุทธ์ไม้เด็ดเกี่ยวกับการเลี่ยงบาลีเกี่ยวกับเงินเฟ้อเหมือนธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐนั่นแหละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ก็คือว่าแทนที่จะบอกว่าปรับเพดานเงินเฟ้อขึ้นจากเดิมเนี่ยไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยที่ก็พูดกันเนี่ย ปรากฏว่าใช้ average inflation คือบางช่วงเงินมันอาจจะเฟ้อได้นั่นแหละ มันเป็นการเขาเรียกว่าทำให้พวกเราเนี่ย control และควบคุมง่ายๆครับพูดกลับทางกันคือทำให้มวลชน หรือคนในประเทศนะครับ ไม่ panic กันเพราะถ้ารู้ว่าเงินเฟ้อทุกคนจะต้องแห่ถอนเงินแน่ ไปทำอะไรไปซื้อทอง นี่จะจะตรงๆเลยครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ข่าวนี้เขาได้นำเสนอไปแล้วเนี่ยเขาก็เตือนออกมาแล้วว่าเนี่ยฮะลงมาถึงขนาดนี้เลย เห็นไหมครับแป๊บเดียวปั้งลงมาครึ่งหนึ่งจากที่ขึ้นมานั่นคือตัวนี้ก่อนนะครับและล่าสุดเนี่ยนะครับในประมาณสัก สี่ถึงแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาเมื่อคืนเนี่ยปรับตัว rebound ขึ้นหลังจากที่ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าลง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมปัจจัยที่สามปัจจัยนี้ครับในนี้ต้องวงกลมตัวโตๆไว้เลยครับเป็นปัจจัยที่ต้องบอกว่าพลิกได้ตลอดถามว่าทำไม อยู่ดีไม่ว่าดีถ้าค่าเงินอยู่ถ้า สหภาพยุโรปเนี่ยที่ตอนนี้กำลังคุยอยู่กับ อังกฤษอยู่ด้วยเนี่ยประกาศออกมาว่าเดี๋ยวจะทำคล้ายๆเฟดคือจะปล่อยเงินเฟ้อลอยตัวนั่นแหละ เงินเฟ้อลอยตัวค่าเงินยูโรจะอ่อนค่านะครับเมื่อไหร่ก็ได้นะไม่ใช่ผมขีดอย่างนี้แล้วมันจะอ่อนเลยนะเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อเงินยูโรอ่อน ยู เอส ดอลลาร์ก็จะแข็งค่าได้เหมือนกัน ตามทันไหมครับแต่ถ้าเมื่อไหร่สองประเทศนี้ บอกว่ามีอัตราเงินเฟ้อที่บอกว่าโอ้ยมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันทั้งคู่ค่าเงินทั้งคู่จะเป็นไงอ่อน คุณผู้ชมเราเราท่านท่านจะเกาหัวเลยครับเอ้ยทำยังไงดี เหมือนกับนักลงทุนต่างๆที่เป็นนักค้าเงินนะครับถ้าสมมุติรู้ตัวเลขแล้วว่าอัตราเงินเฟ้อไม่ว่าจะยูโรก็อ่อน จะ ยู เอส ดอลลาร์ก็อ่อนเมื่อนั้นเงินจะออก แน่นอนครับอาจจะเป็นการหาเงินสกุลอื่นๆที่ดีขึ้นอย่างเช่นเงินเยนเงินปอนด์ถ้าเศรษฐกิจเขาดีเพียงแต่อานิสงส์ถ้าสองสกุลนี้อ่อนพร้อมกัน ทองขึ้นแรงๆได้ครับแต่ณปัจจุบันยัง ผมแค่ออกมาบอกว่าในกรณีที่มันจะเกิดเนี่ยถ้าเกิดสลับกันมันก็จะทำให้ค่าเงินอีกตัวหนึ่งแข็งค่าเงินอีกตัวหนึ่งอ่อนถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมระวังไว้ครับ ทองจะขึ้นแรงแต่ตอนนี้ยังเห็นไหมเราต้องเฝ้าระวังอยู่เสมอด้วยเหตุและปัจจัยพื้นฐานก่อนถึงจะส่งผลไปถึงเรื่องราคาและก็ปัจจัยทางเทคนิค เพราะฉะนั้นถ้าดูกราฟก็เหมือนเดิมติดดอยอยู่ซื้อเฉลี่ยยังไม่มีกำไรถือได้หมดมันเป็นภาพของช่วงนี้เป็นภาพของนะครับการเล่นสั้น ตามทันนะครับเมื่อเช้าคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย แปดสิบ บวกลบก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เนี่ยเข้าได้ในกล่องนี้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่อ่อนตัวมาถึงกล่องนี้ที่คุณเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็รอขายทำกำไรครับ เบื้องต้นจุดแรกก่อนก็เหมือนเดิมนะครับประมาณสักสิบห้าเหรียญก็ หนึ่งพันเก้าร้อย เห็นไหมเมื่อคืนก็เจอแนวต้านนี้เป็นแนวต้านที่สำคัญคุณเล่นสั้นนะครับ ไม่ใช่หวังประมาณร้อยเหรียญอย่างนั้นไม่ใช่นะครับไม่ใช่การเล่นสั้นแบบมันต้องถือยาวๆถูกไหมฮะนี่คือเล่นสั้นเล่นกันกรอบนี้ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ก็ว่ากันไปตอนนี้ยูสลาอ่อนค่าเกิด นะครับแต่นี่เกิดว่าโอ้ยตายแล้วถ้าระหว่างวันมันไปอย่างนี้เลยล่ะเอาไม่ทันคุณผู้ชมครับเวลาทะลุคุณผู้ชมจะเห็นไส้เทียนเสมอเห็นนะไส้เทียนนี่แหละที่เขาจะมีการขายกันแล้วเขาย่อลงมา เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทะลุไปแล้วเขาย่อลงมาไม่หลุด หนึ่งพันเก้าร้อย นี่แหละครับเป็นจุดที่สองที่ค่อยเข้า ยังไม่สายเห็นไหมฮะใจเย็นๆก่อนเอาแค่ว่าระยะการขึ้นจาก หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย มีกำไรให้ได้ก่อนเติมเงินสดเข้าพอร์ตให้ได้ก่อน พอร์ตเราเติมขึ้นก่อนนะครับไม่ต้องไปหวังนู่นนี่นั่นอ่ะย่อลงมาแล้วไม่หลุด หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นครั้งที่สอง ค่อยเข้าก็ได้ เห็นไหมครับนั่นคือภาพของช่วงบ่ายนะครับถ้ายูโรเปิดมาแล้วบอกว่าแข็งค่าต่อ มีโอกาสกลับภาพใดไหมมีฮะ ถ้ายูโรออกมาแล้วนะครับอ่อนค่าเห็นไหมมันมีอีกทางหนึ่งเราก็ต้อง เป็นกลยุทธ์ที่สองคือซื้อไปแล้วใช่ไหมไม้ที่สองที่ตามมาต้องอยู่ข้างล่างนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ อะไรทำนองนี้นะครับ ในกล่องนี้แล้วกันที่วาดไว้ให้นะก็จะอยู่อย่างนี้ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ถ้าลงมาเป็นไม้ที่สองที่เตรียมเฉลี่ยไว้สำหรับคนมือเปล่า ตามทันไหมครับเพราะเพราะคุณผู้ชมเห็นแล้วครับว่าค่าเงินเนี่ยตอนนี้ผันผวนมาก มองภาพบอกไหมเตรียมจะเข้าสู่การก็เรียกว่าขยายเพดานเงินเฟ้อของทางฝั่งยุโรปแล้ว และญี่ปุ่นไม่คิดเหรอครับญี่ปุ่นก็คิดสิครับแบบนี้เอาได้แล้วชาวบ้านชาวช่องก็ทำกันไปหมด แล้วฉันจะเป็นยังไงล่ะ นะฮะปอนด์สเตอร์ลิงไม่คิดเหรอครับเขาก็โดนนะครับเกี่ยวกับผลกระทบจากมาตรการโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันไม่คิดเลยครับก็ต้องคิดครับ สามสี่ ประเทศพวกนี้กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ทำ คิว อี กันหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องว่ากันต่อแล้วครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเขาอาจจะแข็งค่าได้นะครับยูสลาทองก็อ่อนลงมาได้เช่นเดียวกันนะครับแต่เบื้องต้นตีมันไปแบบในไม้ที่หนึ่งแล้วแหละที่เราถือกันอยู่เนี่ยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ แปดสิบห้า ไม้เมื่อเช้าเข้าได้แล้วก็สิบห้าเหรียญพอได้แล้วก็ออกเกิดทะลุไปรอย่อไม่หลุด หนึ่งพันเก้าร้อย ก็เป็นไม้ที่คือเป็นครั้งที่สองของไม้ที่หนึ่งแหละแต่ไม้ที่หนึ่งเอากำไรออกก่อน มองภาพบอกไหมครับเพราะจริงๆแล้วตลาดก็เหมือนยกมาเล่นกรอบบนแล้วแหละตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ถามว่าทำไมไม่ไปเลยก็อย่างที่บอกอย่างที่เรียนนะครับกองทุน เอส พี ดี อาร์ ตอนนี้ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานยังไม่ได้เข้า ยังไม่ได้ไล่กันซื้อครับก็รอดูความชัดเจนของท่าทีต่างๆเลยครับตอนนี้ก็นิ่งอยู่ตลอดเลยครับต้องเรียกกันว่าขาใหญ่เลยขาใหญ่กันเลยนั่นแหละครับถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น อย่างที่เรียนไปนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เข้าไปได้แล้วเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย ก็พอนะครับ สิบห้า เหรียญขึ้นไปลงมาค่อยเข้าเป็นครั้งที่สอง เช่นเดียวกันกับทองคำแท่งออนไลน์ สองหมื่นแปดพันสองร้อย ถ้วนบวกลบเมื่อเช้าเป็นอย่างนี้นะครับ สองหมื่นแปดพันสองร้อยสิบ ใครเข้าไปได้แล้วก็เรียกถือต่อครับคราวนี้กำไรตรงไหนนะครับก็กำไรเวลาราคามาขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย ถูกไหม ถ้าเป็นทองคำแท่งออนไลน์นะครับเขาจะมีส่วนต่างประมาณห้าสิบบาทนะครับก็คุณคุณก็จะขายได้ราคาประมาณ สองหมื่นสามพันห้าร้อย คุณซื้อมาประมาณ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคุณจะบวกหนึ่งร้อยแค่นี้ก็พอครับ นะครับตีหัวเข้าบ้านมีกำไรก็หยุดจบ ถูกไหมฮะ มองภาพบอกฮะนี่บวกหนึ่งร้อยวันนี้ พอใจกำไรตรงนี้ออกก่อนนะครับ ร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อยเนี่ยประมาณนี้นะครับในส่วนของ ทีนี้มันจะยากนิดนึงในส่วนของทองคำแท่งที่ลงทุนกับ ร้านทองเขาจะบวกประมาณห้าสิบใช่ไหมเพราะถ้า สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย เนี่ยคุณจะราคาขายออกคุณจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับสามร้อย มันบวกมาห้าสิบมันก็ต้องทนนิดนึง เห็นไหมครับกราฟราคาที่ขึ้นเนี่ยพอมาคิดส่วนต่างกำไรจริงๆอาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะบางเพราะเพราะฉะนั้นบางทีคุณฟังข่าว คุณดูราคาคุณต้องคิดกำไรส่วนต่างเวลาลงทุนไปด้วย มองภาพออกไหมฮะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่ดีกว่าของนักลงทุนที่ซื้อขายกับราคาทองสมาคมนะครับไม่ใช่คุณอยู่ผิดที่ผิดทางอยู่ถูกแล้วครับ เอาที่สบายใจลงทุนแล้วมีความสุขถูกไหมอย่าให้มันทุกข์มากไปกว่านี้เลยเนี่ย สองหมื่นแปดพัน ถ้วนให้ย่อลงมาสินะครับถึง สองหมื่น นะครับในกรอบนี้ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ เห็นไหม สองหมื่นแปดพัน ถ้วนถ้าไม่ได้ถ้าไม่ย่อเราก็ไม่ซื้อถูกไหม นะ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ สิ่งที่อยู่ใน psychology หรือจิตใจคุณตอนนี้ คุณคิดว่าพอคุณไม่ซื้อแล้วทองจะขึ้น แล้วคุณคิดอีกว่าถ้าคุณซื้อแล้ว เหมือนกับว่าถ้าคุณไม่ซื้อแล้วทองจะคุณจะตกรถแล้วทองจะไปเลยไม่รอคุณหรือคุณเฉลี่ยจนหมดแล้วทองจะขึ้นแน่นอนไม่ใช่ครับ คุณเห็นอยู่แล้วครับมีขึ้นมีลงตอนนี้มันเป็นมุมของนักเก็งกำไรเต็มตลาดเลย มองภาพบอกไหมครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตอนนี้ถ้ายังเข้าไม่ได้กำไรน้อยเนี่ยผมก็มองบอกว่ารอย่อดีกว่าในกลยุทธ์ของทองคำแท่งที่ซื้อขายกับราคาสมาคมต้องทำตัวนิ่งๆนิดนึงเพราะตอนนี้ค่าเงินบาทอ่อนนะครับเห็นทองโลกลงมาเยอะๆขึ้นเยอะๆค่าเงินบาทอ่อนครับมันเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ทองขึ้น ค่าเงินบาทอ่อนมันจะยิ่งแพงเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะมีไส้ได้ครับ คุณอาจจะต้องไปรอขาย ถ้าคุณจะต้องอยากได้มากกว่าห้าสิบแบบสมน้ำสมเนื้อและคุณเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ใช่ผิดนะครับเขาอาจจะมีไส้ที่ขึ้นมาถึง สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ ฉะนั้นราคาขายออกคุณก็จะเป็น สองหมื่นแปด พันสามร้อยห้าสิบ คุณก็จะได้บวกหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันมันไม่ได้ต่างกันหรอกเพียงแต่ว่าคุณต้องทนหน่อยแค่นั้นเองให้มันขึ้นไปอีกสักหน่อย นะครับเพราะนั้นอาจจะต้องถือที่เรียกว่าถือแพงกว่าชาวบ้านนิดนึงแค่นั้น ไม่ได้ผิดอะไรถูกไหม ตามทันนะมันต่างกันนิดนึงในมุมกลยุทธ์เพราะหนึ่งช่วงเวลาเปิดนะครับเมื่อไหร่ที่เขาสมาคมรีบมาเปิดพร้อมกับค่าเงินบาทเช่นเปิดแปดโมงแบบนี้ นะครับแล้วก็ปิดสักสองทุ่มแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะคุณก็จะมีพื้นที่ในการลงทุนได้มากขึ้นมีเวลาลงทุนได้มากขึ้น นะแต่จะพูดอย่างนี้ไปเนี่ยร้านทองก็เกลียดผมอีกนะครับเพราะบอกว่ากว่าจะเปิดร้านปิดร้านเนี่ยไม่ตายกันเหรอนะครับถูกไหม เพราะว่าสี่ทุ่มสี่สาห้าโมงเย็นก็ต้องปิดกันขโมยกันแล้วนะครับอันนี้ก็พูดถึงภาพรวมให้ฟังแล้วกันนะครับไม่ใช่ว่าจะขึ้นไม่ได้และลงไม่ได้นะครับตอนนี้สถานการณ์มันอยู่ที่ยุโรปครับในเชิงนโยบายตอนนี้ว่าเพดานเงินเฟ้อจะปรับตัวสูงขึ้นหรือเปล่า หรือในทางกลับกันครับ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะแข็งค่าไม่ได้นะครับ ตอนนี้ยุโรปกับอังกฤษเนี่ยกำลังมีการประชุมกันอยู่นะกับเกี่ยวกับการแยกตัว ตกลงกันไม่ได้เมื่อไหร่หรือมีข่าวว่าจะไม่จะแยกออกจากกันโดยไม่มีข้อตกลงค่าเงินก็ผันผวนได้เช่นเดียวกัน หลักๆคือค่าเงินครับสำหรับอาทิตย์นี้และใกล้ที่สุดคือตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้และวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตร เหมือนเดิมนะครับตัวเลขออกมาเมื่อคืนพาตลาดหุ้นขึ้นด้วยความหวังเห็นไหมครับว่าจะสติมูลัสเพราะฉะนั้นลึกลงไปคือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นเมื่อไหร่ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนอันนี้ทองไปต่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องบวกด้วยปัจจัยพื้นฐานที่ต้องเข้ามาเสมอนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่ากองทุน เอส พี อาร์ ต้องไล่ซื้อกันก่อน นะครับถึงจะแบบว่า ทองมันจะขึ้นแบบเราถือซื้อไว้แล้วเนี่ยถือแล้วกอดได้ แต่ช่วงนี้คนที่ติดดอยคนที่เฉลี่ยเนี่ยตอนนี้ทำใจลำบากนิดนึงเพราะขึ้นไม่ค่อยแรงขึ้นแล้วก็ต้องย่อแบบไม่ขึ้นเหมือนสมัยก่อนเลย แต่ต้องไม่ลืมครับว่าตอนนี้ทั้งโลกเจอภาวะเศรษฐกิจถดถอย จี ดี พี ติดลบเมื่อเช้าเนี่ยนักข่าวยังไม่เขียนเลยครับว่า จี ดี พี ติดลบเขาบอกว่าอย่าใช้ จี ดี พี ติดลบก็ใช้เศรษฐกิจหดตัว หดตัวคือติดลบนั่นแหละครับคุณผู้ชมเป็นคำเหมือนกับว่านะให้มันเราอย่าพานิคไง เงินเฟ้อก็เหมือนกันก็อย่าใช้คำที่ว่าขยายเพดานเงินเฟ้อเดี๋ยวคนไปแห่ถอนเงินจากธนาคารไปซื้อทองแล้วทำยังไงอะทีนี้ ก็ธนาคารล้มสิครับว่าไม่มีเงินที่จะให้ปล่อยกู้ต่อแบบนี้ มองภาพออกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ที่ต้องเฝ้าระวังที่สุดคือนโยบายต่างๆที่จะสะท้อนออกมาในการเปลี่ยนแปลงของค่าเงินครับ ยุโรปเนี่ยตอนนี้ก็มาแล้วเห็นไหมเมื่อค่าเงินเปลี่ยนแปลงและผันผวนมันจะสะท้อนออกมาที่ราคาทองคำ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าทองขึ้นและ ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าเมื่อไหร่ทองก็ลงเหมือนกัน เอาละครับสำหรับช่วงเช้าก็กระชับนิดนึงนะครับสำหรับมุม trading นะครับแล้วก็น่าจะใช้ต่อไปได้ถึงช่วงบ่าย และเดี๋ยวช่วงเย็นช่วงค่ำเรากลับมาพบกันใหม่สักประมาณห้าโมงหกโมงเย็น ช่วงนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ